เร็ว
อายุกันแดง
มา หน่วยการเรียนรู้ที่ 4 ต่อจากเทอมที่ 1นะเทอมที่ 1ครูสอนไปถึง3หน่วยแล้ว นะใครไม่เรียนก็ช่วยไม่ได้เนาะโอเคนะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 4 นะครับวิชาอาเซียนศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ไม่ดังเลยปีที่ ดีมากเรื่องความรู้เกี่ยวกับประเทศสมาชิก
อาเซียน
สมาชิก
อาเซียน
สมาชิก
อาเซียน
ทุกคนหยุด คนเดียวคนเดียวสมาชิก เขาเสียงดังฟังชัดกันจะตายไอ้นี่เป็นไง โอ้โห โอ้โหมาจากไหนเนี่ยอ้าวไป เราไปดู ผลการเรียนรู้กันก่อนว่าในหน่วยนี้นะเรียนแล้วเนี่ยเขาต้องการอะไรบ้างนะอันแรกเลย เราต้องอธิบายอัตลักษณ์ ตลอดจน ธง ประจำชาติ สกุลเงิน
และดอกไม้
ดอกไม้ประจำชาติของ
สมาชิกอาเซียน
ประเทศสมาชิก
อาเซียน
ได้ นะ มีอันเดียว ต่อไปเรื่องที่จะศึกษาหรือประเด็นที่จะศึกษา นะจ๊ะมีอยู่กี่เรื่องกี่ประเด็น
สาม
3 เรื่อง 3 ประเด็นนะประเด็นแรก ธงชาติของประเทศสมาชิกอาเซียน ประเด็นที่ 2 สกุลเงิน ของประเทศสมาชิกอาเซียน ประเด็นที่ 3
สมาชิกอาเซียน
ดอกไม้ของประเทศสมาชิกอาเซียนเรียนอยู่3เรื่องวันนี้เรื่องที่ 1ธงชาติของประเทศสมาชิกอาเซียนนะจ๊ะอาเซียนหรือสมาคมประชาชาติ นะครับแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็บอกว่าขออนุญาตนะมีความพยายามที่จะให้มันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน นะความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันหมายความว่าไง ไม่แตกแยกไม่แปลกแยกกันนะฮะ ในโครงสร้าง ขออภัยนะพิมพ์คอควายตกไปหนึ่งตัวกลายเป็นโรงสร้างเลยนะ ต้องเป็นโครงสร้างนะฮะ ในโครงสร้างกฎบัตรข้อที่ 11 ได้ระบุถึง อัตลักษณ์ และสัญลักษณ์ของอาเซียนอัตลักษณ์และสัญลักษณ์ของอาเซียน นะฮะซึ่งทำให้ประชากรอาเซียนมีความรู้สึกเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน นอกจากเราจะมีสัญลักษณ์ร่วมกันแล้วรู้จักสัญลักษณ์อาเซียนไหม สีน้ำเงิน ตรงกลางเป็นรวงข้าวมัดกัน10 รวงอ่ะนั่นคือสัญลักษณ์อาเซียนใช่ไหมเรารู้จักกันนะ นอกจากจะมีสัญลักษณ์อาเซียนร่วมกันแล้ว แต่ละประเทศก็มีอะไร สิ่งที่เป็นสัญลักษณ์ประจำชาติของตัวเองที่มันต่างกันออกไป ดังนั้นการที่เราจะมาศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับ ธงสกุลเงินอะไรต่างๆเนี่ยดอกไม้เนี่ยจะทำให้เรามีความรู้เกี่ยวกับอาเซียนนั้นเพิ่มมากขึ้น นะฮะ โทรศัพท์กูตุ๊ดๆอยู่ไหนวะน่ะต่อไป เรามาดูธงชาติก่อนนะฮะธงชาติเนี่ยถือเป็นสิ่งสำคัญที่สุดของทุกประเทศทุกประเทศทั่วโลกมีธงไหม มีธงชาติ โอ้ยโอ้โหขาเข้าไม่ได้นะ ทุกประเทศทั่วโลกมีธงทั้งนั้นเลยเราก็มีธงชาติเหมือนกันนะฮะเราจะมาดูธงชาติของแต่ละชาติในอาเซียนกันดีกว่านะฮะ บนผืนผ้า ของธงแต่ละประเทศนั้น จะมีสัญลักษณ์มีรูปภาพมีสี ที่ต่างกันออกไป ไม่เหมือนกัน ขึ้นอยู่กับพัฒนาการทางประวัติศาสตร์และลักษณะทางสังคมวัฒนธรรมของแต่ละชาติ ซึ่งมีความหมายยิ่งใหญ่ และก็เป็นที่ภาคภูมิใจของคนในชาตินั้นๆนะ นักเรียนดูรูปธงข้างล่าง ธงแรกเป็นธงของประเทศอะไร เก่งมาก ธงที่สี่ ธงที่สี่ไอ้นี่บอกไทยโอ้โห ลาวไม่ใช่ไทยเอ้ยไม่ใช่ไทยนะไทยต้องเป็นธงหมายเลข ลำดับที่สองไม่ใช่หมายเลขลำดับที่สองพูดผิด ลำดับที่9เป็นธงของประเทศ ลำดับที่9เป็นของ กัมพูชา ลำดับที่7 เดี๋ยว ใจเย็นๆ7ยังครูจะให้คนตอบไอ้บ้ารีบตอบมาทำไม ลำดับที่5ดีกว่าลำดับที่5คนที่จะตอบคือ ใครเลขที่10ยกมือ ไม่เอาแกไม่เอาแก เลขที่7ยกมือ อ้าว แกหิวเหรอ ฮะ มันมีเหรอประเทศมาม่าเนี่ย ฮะ แกเมายากันยุงเหรอ ประเทศอะไร ลำดับที่5ประเทศ เสียงครูไม่ดังใช่ไหม หรือหูแกมีปัญหา แกมีปัญหากับรูหูใช่ไหม เอ้าไม่ต้องเปิด โอ้เปิดทำไมเรา ธงลำดับที่5บนจอของประเทศ แกตอบหรือแกถามครู ตอบหรือถาม ตอบคือประเทศ เมื่อกี้มีมาเลยหรือเปล่าครับครูตกลงมันตอบหรือมันถามครูนะ ฮะประเทศ มาเลเซีย ถูกแล้วนะอ่ะแสดงว่าเรามีความรู้พื้นฐานเรื่องธงบ้างแล้วถึงบางคนอาจจะเข้าหม้อเข้าไหไปบ้างแล้วก็มีนะตอบประเทศอะไรก็ไม่รู้ อ่ะต่อไป เรามาดูธงชาติแรกกันเลย ประเทศบรูไนดารุสลามเนการาบรูไนดารุสลาม ธงของเขาเป็นแบบนี้นะครับบรูไนมีธงชาติอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 29 เดือนพ.ศ. 2502 แหมตอบถูกเหมือนดูจากจอมาเลย ใช่ไหม ตั้งแต่ยังมีฐานะเป็นรัฐในอารักขาของอังกฤษนะยังตกอยู่ภายใต้อำนาจของอังกฤษอยู่เลยนะฮะ แต่ว่ารับเอกราชเมื่อวันที่ 1 มกราคม 2527 นะฮะบรูไนใช้ธงสีเหลือง เป็นสัญลักษณ์ของรัฐมาตลอด ต่อมาในปีพ.ศ. 2449 มีการเพิ่มแถบสีขาวและสีดำ คาดบนธง และในปีพ.ศ. 2509 มีการแก้ไขอีกครั้ง โดยการเพิ่มตราแผ่นดินลงไปจนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังใช้แบบนี้อยู่ เริ่มแรกเลยสีเหลืองอ๋อยไม่มีอะไรเลยนึกออกไหมเหลืองอ๋อยไม่มีอะไรธงสีเหลืองพื้นเหลืองเลย ต่อมามีอะไรเพิ่ม มีคาดขาวดำมาเพิ่ม นะ และในปีพ.ศ. 2509 เพิ่มอะไรเข้าไป ตาแผ่นดินเข้าไปเห็นไหมมันเพิ่มมาเรื่อยๆนะอ่ะ ลักษณะของ ธงชาติของเนการาบรูไนดารุสลาม เป็นธง เป็นผืนธงสี่เหลี่ยมผืนผ้า ผืนสีเหลืองภายในมีแถบสีขาวและสีดำวางพาดตามแนวทแยงมุมจากมุมด้านบนคันธงไปยังมุมปลายล่างปลายธงมีสีขาวอยู่ด้านบนมีสีดำอยู่ด้าน มีตาแผ่นดินอยู่ตรง มีความหมายดังต่อไป นี้ นะฮะสีเหลืองเป็น สีประจำสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งเป็นประมุขของประเทศ นะ รูปพระจันทร์เสี้ยวเห็นรูปพระจันทร์เสี้ยวไหม พระจันทร์เสี้ยวสีแดงเห็นป่ะ รูปพระจันทร์เสี้ยวเป็นสัญลักษณ์ของศาสนา อิสลามพร้อมคำที่จารึกบนรูปพระจันทร์เสี้ยวหมายความว่ารับใช้เสมอตามแนวทางของพระเป็นเจ้า สีดำและสีขาวเป็น สีแห่งมุขมนตรีของประเทศ นะฮะคำจารึกใต้รูปจันเสี้ยวเห็นไหมฮะ อาจจะตัวเล็กหน่อย คำจารึกใต้รูปจันเสี้ยวข้างใต้มันมีตัวหนังสืออยู่เห็นป่ะเขาเหลืองๆอะนะ หมายความว่าบรูไนดารุสลามบ้านแห่งความสงบ สัญลักษณ์สองมือที่ชูขึ้น เห็นไหมมีมือสองมือชูขึ้น นะฮะ หมายถึงการเอื้อมให้ถึงพระเป็นเจ้านั่นเอง ครับ ธงชาติประเทศแรกผ่านไปแล้วบรูไนดารุสลาม ต่อไป ธงชาติ ประเทศที่สอง อ่านเต็มๆราชอาณาจักรกัมพูชา Kingdom of Cambodia นะ ไม่ใช่คอนดอมไอ้บ้า Kingdom แม่อ้าว Kingdom แปลว่าราชอาณาจักรนะฮะ ธงชาติกัมพูชาที่ใช้ในปัจจุบัน ถือกำเนิดขึ้นในช่วงที่มีการเรียกร้องเอกราชจากฝรั่งเศส สมัยก่อนนะฝรั่งเศสนั้นครอง ดินแดน กัมพูชาอยู่ นะและกัมพูชาก็เรียกร้องเอกราชจากฝรั่งเศส นะในปีพ.ศ. 2500 เอ้ยขออภัย 2491 นะคุณครูพิมพ์ผิดนะฮะ 2491 ถึง 2512 แก้ไขนะฮะพ.ศ. 2491 ถึง 2512 นะได้เปลี่ยนไปใช้แบบอื่นระยะหนึ่ง จนกระทั่ง 2536 เปลี่ยนมาใช้เหมือนเดิม นะฮะ ลักษณะของธงชาติราชจักรกัมพูชา ผืนธงแบ่งตามแนวยาวเป็น3ริ้วโดยริ้วกลางเป็นสี กว้างกี่ส่วน มีรูปอะไรอยู่ตรงกลาง รูปอะไร รูป นครวัดสีอะไร สีขาวอยู่ตรง ริ้วที่อยู่ด้านนอกทั้งสองริ้ว กว้างริ้วละ1ส่วน มีสีน้ำเงิน มีความหมายดังต่อไป นี้นะครับสีแดงหมายถึง นครวัดสีขาวหมายถึง สันติภาพและศาสนาซึ่งเดิมรากเหง้ามาจากศาสนาพราหมณ์ฮินดูแต่ได้เปลี่ยนเป็นศาสนาพุทธในปัจจุบัน สีน้ำเงินหมายถึง สถาบันพระมหากษัตริย์ธงชาติกัมพูชามีการเปลี่ยนแปลงผันผวนทางการเมืองหลายครั้ง แต่อย่างไรก็ตามธงชาติกัมพูชาเกือบทุกรูปแบบจะต้องมีรูปนครวัดอยู่ตรงกลางเสมอ นะฮะอ้าว จบไปแล้ว2ประเทศ บรูไนกับ กัมพูชา ประเทศที่3คือ
สาธารณรัฐอินโดนีเซีย
สาธารณรัฐอินโดนีเซีย หรือว่า Republic of Indonesia นะธงชาติอินโดนีเซีย มีชื่อเรียกว่าเบนดารา บูซากาหมายถึงธงอันเป็นมรดกตกทอด นะถือว่าเป็นธงที่โบกสะบัดอยู่หน้าบ้านพักของนายซูอาโน ภายหลังที่ประกาศเอกราช เมื่อวันที่ 17 สิงหาคม 2488 นะฮะ เนี่ยธงเนี้ย เคยอยู่หน้าบ้านพักของนายซูอาโน นายซูอาโนก็คือคนที่ประกาศเอกราชนะครับ เมื่อวันที่ 17 สิงหาคม 2488 นะฮะ ผืนธงตัวต้นแบบ เย็บโดยใคร เมียของเขาเองเมียของนายซูอาโนก็คือนางฟัตมาวาตี ซูอาโนภรรยาคนที่3ของนายซูอาโนนั่นเอง
สาม
อิสลามมีเมียได้กี่คน
สี่
4 คน
ผู้ชายถึงจะสี่
เฮ้ย ผู้ชาย1คนมีเมียได้4คนตามหลักศาสนา แต่จะมีเมียต้องได้รับการยินยอมจากเมียคนก่อนหน้าด้วย จะมีเมียเพิ่มต้องได้รับการยินยอมนะฮะ ลักษณะของโอ้อันนี้ลืมแก้ลักษณะของธงชาติอินโดนีเซียขออภัยลืมแก้นะ จากกัมพูชาเป็นอินโดนีเซียนะฮะ ลักษณะของธงชาติอินโดนีเซียมีต้นแบบมาจากธงของอาณาจักรมัชปาหิต ซึ่งเป็นอาณาจักรโบราณอยู่ในแถบนั้น มัชปาหิตเนี่ยเป็นอาณาจักรโบราณอยู่ในแถบมาเลเซียและก็อินโดนีเซียนะครับ มีลักษณะเป็น สี่เหลี่ยมผืนผ้ากว้าง2ส่วนยาว3ส่วนพื้นธงแบ่งออกเป็น2ส่วนตามแนวนอน นะฮะ สีแดงหมายถึงความกล้าหาญและอิสรภาพ สีขาวหมายถึงความบริสุทธิ์และความยุติธรรม แก้ไขนะครับข้างบนเป็นธงชาติอะไรอินโดนีเซียนะฮะขออภัยลืมแก้ต่อไปประเทศที่4ธงชาติของสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว The Lao People's Democratic Republic นะ ชื่อเขาเนี่ยทำให้เราสับสน ตกลงเป็นประชาธิปไตยหรือเปล่าลาวเนี่ย ลาวเป็นประชาธิปไตยไหม เป็นไหม ลาวเป็นคอมมิวนิสต์จ้ะไม่ได้เป็นประชาธิปไตย เห็นไหม ลาวเวียดนามนี่เป็นคอมมิวนิสต์นะเมื่อก่อนพม่าก็เป็นคอมมิวนิสต์ ต้องมาเปลี่ยนเนี่ยแล้วก็ยึดอำนาจอีกแล้วกูปวดหัว นะอ่ะไปต่อ นะธงชาติลาวเป็นหนึ่งในธงของประเทศที่ปกครองด้วยรัฐบาลคอมมิวนิสต์ ที่ไม่มีสัญลักษณ์รูปค้อนและรูปเคียว คือถ้าเป็นคอมมิวนิสต์เนี่ยธงเขาจะมีรูปค้อนรูปเคียวเคยดูในหนังไหม นั่นแหละเป็นธงของสัญลักษณ์ของคอมมิวนิสต์นะฮะแต่ธงลาวไม่มีสัญลักษณ์รูปค้อนรูปเคียวนะฮะ เริ่มใช้มาตั้งแต่ 2 ธันวาคม 2518 ซึ่งเป็นวันสถาปนาประเทศ นะฮะ ธงชาติลาวในปัจจุบันนะครับเรียกภาษาลาวเรียกว่าธงวงเดือน เป็นธงพื้นสีครามแถบสีแดงมีวงเดือนสีขาวอยู่กลางของธงโดยสีและสัญลักษณ์ของธงมีความหมายดังนี้ นะฮะสีแดง หมายถึง เลือดแห่งการต่อสู้เพื่ออิสรภาพของ ชาวลาวสีน้ำเงินหมายถึง ความมั่นคงและความ อุดมสมบูรณ์ของชาตินะฮะ ว่าไงนางขิม นั่งเขียนอะไร ไม่ใช่นางขิมนี่บอกเฮ้ยหน้าเหมือนขิมเลยว่า โอ้ยขออภัยชื่ออะไรแล้วอ่ะ พัสสุดาเฮ้ยหน้าเหมือนไอ้ขิมเลยมันปิดแมส หน้าคล้ายๆกันเลยนั่นน่ะ ฝาแฝด ต่อไปดวงจันทร์สีขาว เป็นสัญลักษณ์ของดวงจันทร์ที่ลอยเด่นเหนือลำน้ำโขงหมายถึงเอกภาพของชาติภายใต้การปกครองของรัฐบาล พรรคประชาชนปฏิวัติลาวหรือพรรคคอมมิวนิสต์ลาวนั่นเอง หมายถึงการกลับมารวมตัวกันอีกครั้งของชาวลาวสองฝั่งโขง5ประเทศยัง อันนี้4ป่ะ 4อีกประเทศหนึ่งนะ ต่อไปธงชาติ มาเลเซีย นะฮะ ธงชาติมาเลเซียแบบแรก ก็คือธงชาติสหพันธรัฐมาลายาไม่ได้เป็นแบบนี้นะฮะ จะเป็นแถบริ้วๆขาวแดงขาวแดง นะขาวแดงนักเรียนจินตนาการว่าธงชาติมาลายาเนี่ยนะฮะรัฐมาลายาเนี่ยตัดไอ้สีน้ำเงินกับพระจันทร์เสี้ยวกับดาวออก เป็นแบบนั้น อันนั้นคือธงชาติมาลายานะแต่มาเลเซียเนี่ยเพิ่มเข้าไปเอาแถบสีน้ำเงินกับดาวแล้วก็จันทร์เสี้ยวใส่เข้าไปกลายเป็นมาเลเซียนะฮะ ธงชาติสหพันธรัฐมาลายาเนี่ยนะฮะเป็นธงแบบแรกที่มาเลเซียใช้เริ่มใช้ในปีพ.ศ. 2439 โดยธงนี้ต้องใช้คู่กับธงชาติอังกฤษ นะครับ รูปแบบปัจจุบันก็คือแบบนี้ที่เรียนเห็นเนี่ย ถูกใช้ครั้งแรกเมื่อปีพ.ศ. 2506 ก่อนหน้านั้น ไม่มีรูปพระจันทร์ไม่มีรูปดาวไม่มี พื้นสีน้ำเงินนึกออกไหมก่อนหน้านั้นเป็นอย่างนั้นแต่พ.ศ. 2506 เพิ่มเข้าไปเพิ่มพื้นสีน้ำเงินเพิ่มพระจันทร์เสี้ยวเพิ่มดาวเข้าไปนะฮะ ต่อไป ลักษณะของธงชาติมาเลเซีย ธงเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้ากว้าง10ยาว2ส่วนพื้นธงสีแดงสลับสีขาวรวม14แถบแต่ละแถบมีความกว้างเท่ากันหมายถึงรัฐในแห่งสหพันธรัฐมาเลเซียจำนวน13รัฐและรัฐบาลกลางที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ก็เลยเป็น14แถบ ที่มุมธงด้านคันธงมีรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าภายในบรรจุเครื่องหมายพระจันทร์เสี้ยวและดาว12แฉกหมายถึงความเป็นเอกภาพในหมู่รัฐทั้งหมด นะฮะ อ้าวไปดู ความหมายก่อนนะรัศมีดาว14แฉกหมายถึง ความเอกภาพของหมู่รัฐทั้งหมด สีน้ำเงินหมายถึงความสามัคคี ของชาวมาเลเซีย พระจันทร์เสี้ยวหมายถึง ศาสนาอิสลามอันเป็นศาสนาประจำ ชาติสีเหลืองของพระจันทร์เสี้ยวและดาวหมายถึง ยังดีเปิดตวนอากง ผู้เป็นประมุขแห่งรัฐ นะเขาเป็นประมุขแห่งรัฐน่าจะเป็นคนที่มีความสำคัญมาก นะฮะ5ประเทศยัง5ประเทศแล้วนะฮะนักเรียน เดี๋ยวต่อในครั้งหน้า อีก5ประเทศนะเราจะมาเริ่มที่อะไรครั้งหน้าจะมาเริ่มที่อะไร เมียนมานะฮะเมียนมาอ่ะคราวนี้ ดูแบบฝึกหัด นะใครที่ ไม่เอามาเดี๋ยวกลับไปทำที่เอามาเปิดดูด้วยนะจ๊ะ แบบฝึกหัด ในนี้มันก็มีอยู่แล้วแหละมีครบเนื้อหาอะไรเรียบร้อย นะฮะกิจกรรมที่1น่าจะทำได้ง่ายๆ ใช่ไหมทำหรือยัง
ทำแล้วครับ
ทำแล้วถูกเปล่า
ผมลอกตามประเทศ
ผิด ลอกตามเหรอโอ้ลอกตามถูกอยู่แล้ว นะให้เรา ใส่ชื่อประเทศบรรยายลักษณะธงชาติและสัญลักษณ์บนธงชาติของแต่ละประเทศ นะฮะ กิจกรรมที่2ให้นักเรียนเรียงลำดับ ขนาดพื้นที่ของประเทศเหล่านี้จากมากไปหาน้อยทำได้ไหม
ได้
ทำได้ กิจกรรมที่3ให้เรียนบอกข้อมูลพื้นฐานของแต่ละประเทศตามที่กำหนด ทำได้เปล่า
ได้
น่าจะทำได้1ตาแผ่นดินของประเทศอะไรเนี่ยเป็นรูปครุฑสีแดงเนี่ย
ไทย
ไทยประมาณนั้นนะ น่าจะทำได้โอเค นะ อย่างน้อยๆเอา3แบบฝึกหัดก่อน นะเอา3แบบฝึกหัดก่อนแล้วเดี๋ยวครั้งหน้า ตรวจแบบฝึกหัดในชั่วโมง โอเคไหม
เพราะว่าผมเสร็จหมดเลย
เอาตรวจอย่างน้อย3แบบฝึกหัดไงเธอทำมาเยอะเกินครูก็ตรวจแค่นั้นนึกออกไหม ตรวจแค่3อันก่อนครูจะไล่ตรวจเรื่อยๆนึกออกไหม
ผมเนี่ย
โอเคนะ
พรุ่งนี้ผม
อ่ะ
ครูตรวจได้ปะ
เดี๋ยวเจอกันในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ เป็นยังไงสวัสดีครับ